มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิ้ล หัทยาเคลื่อนไหว ต้องบอกเลยนะคะว่าจู่ๆก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีนะคะ หลังจากวันนี้ 13 มีนาคม 65 ในงานพิธีไว้อาลัยดาราสาวแตงโมนิดา ได้มีหญิงปริศนาคนหนึ่งหอบเอาอัลบั้ม วงไฮคีนะคะ ศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลี ซึ่งเป็นวงของลูกหนังศีตลา ลูกสาวของตัวสรัญยูวงศ์กระจ่าง ไปมอบให้กับคุณเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโม กลางงานดังกล่าว จนเกิดกระแสดราม่าวิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์นะคะ หลายคนมองว่าไม่เหมาะสม ถามหามารยาทและกาลเทศะ กระทั่งต่อมานะคะ หญิงรายนี้ได้ออกมาชี้แจงว่าขอโทษนะคะ คุณแม่ไม่ได้ให้อัลบั้มคุณเบิร์ดค่ะ ขอให้ทำความเข้าใจนะคะ คนที่ถืออัลบั้มให้คุณเบิร์ดก็คือพี่เองค่ะ พี่คุยกับโมไว้ก่อนหน้าที่น้องโมจะเสียค่ะ พี่เลยต้องนำสารมาให้คนที่โมรัก พี่อยากให้น้องเข้าใจนะคะว่าไม่ใช่คุณแม่ของน้องหนัง เพราะจะทำให้เข้าใจผิดกันนะคะ และล่าสุดค่ะ เปิ้ล หัทยาทนไม่ไหวได้ออกมาเคลื่อนไหวพร้อมทั้งชี้แจงนะคะ หลังที่มีคนเข้าใจผิดๆว่า ขออนุญาตชี้แจงข้อเท็จจริงตามที่น้องเขาได้เขียนเอาไว้ด้านล่างค่ะ ใครที่เข้าใจผิดแล้วก็เขียนอะไรเลยเถิด ตลอดจนใช้คำหยาบ ขออนุญาตให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาแล้วก็ดำเนินการขอบคุณค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เกิดปัญหาใดๆค่ะ เปิ้ล หัทยาเคลื่อนไหว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ